โอ้ย สวัสดี วันนี้กลับมากับรายการอินซีทองเกมมั่วอีกครั้ง แล้วก็
นะ
วันนี้ก็ก็มาแขกรับเชิญคนเดิมนะอมิโกส
ครับสวัสดีครับ
เลก เลกคอมิกนะ
ตอนที่เรา
แล้วก็กับเสียงที่จิมของน้องชายของเขา แล้วก็ไม่ต้องมา dislike กันนะบางทีนะ
วันนี้เราจะไม่พูดประเด็นเรื่องเด็กเจมนะครับ
แค่มันเป็นเรื่องที่ไม่ดีเลย
เดี๋ยวมันจะต่อภาคสอง
เรา <laughs> มันต้องมี dislike เพิ่มขึ้นอีกห้าหมื่น
ที่จริงมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับไมน์คราฟอะไรหรอก
อืม อืม อืมอืม
ไม่ได้คาถาแกเท่าไหร่
แต่ส่วนมากอะนะ
หรือว่าเขาเห็นว่าเกมนี้เป็นเกมที่
พันห้าร้อยสามสิบสี่
รุนแรง ไม่น่าใช่หรอก
เซภาพหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดใช่ไหม
มันเป็นเกมที่ดี
เบคอนร้อยหกสิบเก้าใช่ไหม
ควรจะไปหามาเล่นกันซะนะ
ใช่ไหม
วันนี้ Steam ก็ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ
ใช่ มันเป็นอะไรที่ ถือว่าถูก
จัดเลยด่วน
แต่ก็เกือบพัน
ไอ
ว่าเจ็ดร้อย
ไอ ตอนตอนที่ห้าสามารถผลิตได้แล้วต้องการ
เท่านั้น
อืม
ความคงทน
ถ้าเกิดอยากเป็นผู้สนับสนุนอินทรีทองนะครับ ติดต่อติดต่อมาได้
<laughs>
Badbunny Channel ดอกจันดอกจันหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามแล้วกดวาง
เรามาดูต่อ เออ take a picture too ก็บอก
เออด้วย
คุยแมวอะไรกัน
เตมิน่าสามร้อย
แล้วก็ไม่สามารถยังรู้ได้ว่ามันคุยแมวอะไรกันนะว่ามันไม่มีซับเราก็งง You think can stop walking หยุดเดินรอบๆสักทีได้ไหม พูดอะไรกันพูดเบามากเลย คุยกันไป
ไม่ ไม่ดังไม่ดัง
ก็มันไม่ดังก็เลยเบา
ไม่เบา
ปุ๊บแล้วให้คุณทันทีแชมป์ว่าว
มันไม่เบาก็ดัง
เออมาเถอะแล้วเขาไปละ
ก็คุยกัน ก็สคริปต์ไปเลยไม่ต้องสนใจในส่วนนี้นะ เราจะไม่ยุ่งนะเราจะไม่ยุ่ง ส่วนนี้เราจะไม่ยุ่ง
มันยุ่งไม่ได้
ปั๊ม
เอ้ย ขับช้าอืม
เล่นตัวจะตายเลย
โอ้
ภารกิจนี้ก็น่าจะเป็นขับรถบัส คันเน่า ไปส่ง อ๋อไปส่ง
ไป ไปส่ง
เนี่ยไปส่งเพื่อนเนี่ยมันก็มันเอ้ยเอาอะไรเอาไงเอาไงเออเอาไง
ส่งส่ง ส่งซ่า
เอาโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาไงเพื่อนเราดูท่าจะไม่รอด ไปต่อเราไม่สนใจ มันทำเจ๋งเอง
นี้เราก็จะไม่พูดเรื่องเด็กเจมกันนะครับ
ก็ก็เราอย่าประสบประเด็นขึ้นมาเลย
ขุดขึ้นมาเลยดีกว่านะครับ
<laughs>
ครับสำหรับเด็กเจมนะครับก็ไม่มีอะไรมาก
มันจะเป็นเรื่องที่ดีหลายครั้งด้วยกัน
เฮ้ยมาแล้วเฮ้ย
เอาเอาของขึ้นแล้วจีโน่ของขึ้นแล้ว
โอเคช่างมัน เล่นเกมต่อไปเถอะ อย่าลืมนะครับแสงธรรมเพื่ออนาคตที่ดีกว่า
ภาร
เห็นไหมถ้ามันกลัวเราเลย
ภารกิจนี้ก็ไม่ยากไม่อะไรก็แค่ต้องจับ พวกเวรเนี่ยเข้าตู้ เป็นเรื่องที่ดี
มันอาจจะ
หลายครั้งด้วยกันหลายครั้งด้วยกัน
อื้อ เฮ้ยมานี่ เฮ้ย นี่เราต้องตีนหนึ่งหนึ่งตีนเราก็จะไป ร้านไข่หมู ตอย
กินอะไรดีวะแก้หวัด เป็นหวัดแล้วเนี่ยลุง
เขาก็เจ็ดพัน
แก้หวัด แก้หวัดก็
เป็นพะโล้ไหม
ไม่รู้สิ กินเป็ดพะโล้ เป็ดพะโล้คลุกข้าว
พะโล้
สกิลไฟพายุไฟ
พะโล้ข้าวโอเคแก้หวัดได้ดี
หนังก็เจ็ดพันว่ะ
มันไม่มีที่อะไรให้ทำแล้วโยนออกนอกถนนไปเลย อือ อะไรเรื่องเรื่องมากเหรอเรื่องมากเหรอเรื่องมากเรื่องมากเหรอ
แต่มันไม่น้อยอะมันไม่เล็กนะครับ
เรื่องไม่เล็กนะครับ เรื่องไม่เล็กนะครับ อืมก็คือประมาณว่าเราจะมาคุมเนี่ยไปรถเมล์ มันจะมีนักเลง คุมแล้ว
ระหว่างที่ ระหว่างที่ลุงกำลังเล่นเกม Sleeping Dog โหดและศาสตร์อยู่
ฮะ อะไรเนาะ
ระหว่างที่ลุงกำลังเล่น Sleeping Dog โหดและศาสตร์อยู่อะ
ทำไม
แม่เดินมา เป็นเด็กเป็นเล็กเล่น Sleeping Dog
ผมก็บอกว่า
เรื่อง
ผมไม่เล็กนะครับ
เป็นเล็กไหมครับ
ค่ะ ตอนเดิมนั่งดูหนังกับน้องนั่งนั่งเล่นเกม Sleeping Dogs
มันเสียงจิโน่เลยเนาะ
เดี๋ยวเจม
แม่เดินมา
เดี๋ยวเจม
เด็กคนแรกทักเล่นหัน
ก็อย่าพูดคำว่าเจมอีกเลย
เล่นเกมเรื่องชานี้ แล้วน้องของไอเด็กพูดว่าผมไม่เล่นนะครับ แล้วแม่ก็ว่า
นั่นน่ะ ลอกมุกเราอีก
กูสอนน้องเล่นใช่ไหม มึงสอนน้องมึงพูดใช่ไหม
โนเขาก็เป็นอย่างนี้แหละ อย่าไปยุ่งครับอย่าไปยุ่งไม่ดีไม่ดี
อ้าว รถมันก็ผ่านไปแล้ว
เยี่ยมมันตายแล้ว
บางทีการที่ไปว่าพระเจ้าเด็กเจมมันก็
เราก็ตามไป อย่าถกประเด็นสิ
ไม่ไม่
ไม่ดี
<laughs>
ทำอะไรอยู่นะด้า
ภารกิจนี้นะก็ วิธีมันก็ไม่ยากไม่ยากอะไรแค่บีบแต่เนี่ยบีบแต่เนี่ย แล้วก็บีบค้างมาเลยแล้วก็ไล่ตูดมัน
ว่าตอนนี้วงการเด็กเจมเป็นไงบ้างครับ
บีบให้เนี่ยสีเขียวเนี่ยข้างจอเนี่ยขึ้นเต็มแล้วเรา
ใครอยู่นอกใครอยู่นอก
ก็จะได้พบนิพพาน เฮ้ย จอดสิ
อยู่ไหน
จอด
โอ้
อ๋อไม่จอมจอดเด็ก
ไหน ของเขาอ่ะ เอานะ
จีโน่เจม
บอกคุณเอาไปเลยแชมป์ว่าวสอง อี เอ
ฮ่าฮ่า เดี๋ยวว่า
อยู่ไหน
ก็คือเนี่ย มันเนี่ยมาบีบแตรเพื่อจะเอาลูกค้าเนี่ยจากรถคันนี้มาให้รถเรา เพราะว่าเนี่ยบางทีเนี่ยเราเป็นคนคุมไง ก็คือเราเป็นคนคุมป้ายรถเมล์นี้เราก็ต้องได้ลูกค้าอะไรน่าจะประมาณนั้นนะ เราก็ต้องไปส่งที่ night market โอเค ได้ได้ คือ
บางทีการที่ทำตัวเจ็บมันก็
เนี่ยภารกิจนี้ก็ไม่ยากอะไรก็แค่เราขี่รถบัสโอ้ยเสียหลัก ไปหาแล้ว เป็นไรเราไม่ตายครับเราไม่ตายเราขั้นเทพแล้ว ขี่รถบัสยัง
ได้อยู่ไหน
สามารถ แซงรถเก๋งได้เนี่ยมันก็
ออกมา
ขั้นเทพแล้วแหละ พูดอะไรโมหะโมเห
บางทีการทำเด็กคอมิกก็ต้องมีมุกเหมือนกันนะ
ไม่มีมุกมันจะทำเหล็กอะไรเหรอ
เออ
มันจะทำพลาสติกมันไม่ได้ทำเหล็ก
ย่าขอความเป็นภาชนะด้วย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย แอะ
ขอบใจ
ตายฮะ มึงตายซะเถอะ นี่ ตายซะเถอะนี่ ตายสองคันเลย เราไม่ยอมแพ้ครับเราหนี อืม เราไม่หนีครับเราจะสู้ อ้าวไม่สู้แล้ว ช้า อุ้ยทำไมมันอืดอย่างนั้นอ่ะ
จีเอสโทรศัพท์
ป้าโอ้ไม่ฆ่าป้าแล้วเนี่ยเอาไม่ตายอีดอก อี นี่ กูว่ากลับบ้านไปเลยหนู
คนด่าแก
โอ้ นั่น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 ไปแล้วปล่อยไป เราเป็นพวกให้อภัยคน เว้ยเว้ยเว้ยอืม
แม่จ๋า คิดถึงแม่
อืมอืม มันจะเป็นเรื่องที่ดีหลายครั้งด้วยกัน
คิดถึงแม่
นี่
ขึ้นมา
สักทีอ้า เหยียดแหม่ม
แม่ อะไร อยากกลับไป แป๊บลงที่
โอ้ยอะไรมันร้องเพลงอะไรแถวนี้เนี่ย
เดี๋ยวกางเกงแม่เปียกนะ
เย้ ภารกิจนี้ก็เสร็จสิ้นลงไปแล้วมา ก็มันก็ง่ายนิดเดียวไม่ได้ยากอะไรเลยภารกิจเนี้ยก็คือสำหรับใครที่เล่น
โอเค
Sleeping Dog นะภารกิจนี้ก็ทำตามผมได้เลยมันจะเป็นเรื่องที่ง่ายแค่เวลาแบบเราชนเนี่ยมันก็ใช้แค่ control ไม่ได้ยากอะไรนะ
เป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่ดีหลายครั้งด้วยกัน
ใช่เป็นเรื่องที่ดี หลายคนที่อยู่ที่นี่นะหลายครั้งด้วยกันแน่นอน
ทำไม
แน่นอน
แน่นอนแน่นอน
ทำไมทำไม
<coughs> อะไรเนี่ยแจ็คกี้ I heard what happened. I hope
นี่คำ ด่าอย่างนี้ได้ไงโอ้ส้นตีนเนี่ย
everything is good. My uncle
คำว่าส้นตีน
อะไร uncle to sit
จีโน่
you now so you say so you so เขียวเลยอ่า call him เออโทรไปหาเขา
ว่าส้นตีนอีกนะ
จีโน่
ใครไม่พูดว่าส้นตีนอีกแล้ว
ครับ การที่เราอยากเคลียร์เกมไวๆเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรแค่เราก็ต้องมองหา รถที่จอดอยู่ข้างทาง <coughs> นี่วิธีเคลียร์เกมอย่างไวเลยมันจะเคลียร์ไวมากแล้วเราจะเคลียร์ตังค์แค่หมื่นห้ามันจะเป็นการที่เคลียร์เกมเลย อืม ไหนวะ
มันก็ยังในเกมเหมือนเดิมอะ
ไหนนะ ไงวิธีเคลียร์เกมก็ไม่ยากไม่ง่ายอะไร
ใหญ่นะเว้ย
นี่ อะไร จะมามันมาแมง โอ้ยนี่เราคอนเทปแล้วอืมแล้วก็วิ่งไป จะวิ่งมาจับเราไอ้ไอ้ โอ้ย นี่ล็อกแขนล็อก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 ขึ้นรถเลยนั่นแหละเป็นเรื่องดีๆฟัง
คนที่เจ้ารัก
มาโอ๊ยอือหือ โหรถตำรวจแค่นี้ทำมันทำมันหวง นี่ตายซะ
เปลี่ยนคลาสได้ยัง
ก็ผมมีทักษะในการหนีตำรวจเพราะผมเล่นมานานแล้วเนี่ยมันมีทักษะที่ดีในการหนีตำรวจ อ้าว อู้ อู้ไว้ไงนี่ไอ้ควาย ควายไทยเลยพวกมึง เฮียรู้สึกว่าไมค์จะดังนะ
เขาไม่ใช่ไม่ยอมยอดเขาเขานักเรียนใช่ไหมเขาว่าผู้หญิงก่อนมา
รู้สึกไมค์มันจะช็อตดังแตด โอ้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 ใจเย็นพี่ใจเย็น อือหือ
เสร็จยังว่า เฮ้ย
เฮ้ย
ออกมาออกมาออกมา
เกิดอาการค้าง
ว่าอะไร
ก็พาร์ทนี้ผมไม่รู้จะ ทำอะไร